มา สวัสดีครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวสินค้าแกะกล่อง นี่แหละครับ Komodo SS รุ่น KDS 364 JLX กับรุ่น J นี่ดูตัวท้ายครับ ดูตัวท้าย นะฮะ ดูตัวท้าย JLX กับตัว J ตัวนี้หมุนขวา ตัวนี้หมุนซ้ายนะครับ Komodo นี่บอกไว้ก่อนคุณไม้บอกว่าของแถมคือสิ่งนี้แล้วก็สิ่งนี้นะฮะ ตัวนี้บอกว่า นี่ เดี๋ยวผมทาบเข้าไปกับไฟ แป๊บเดียวนะ แป๊บเดียว แป๊บเดียว คุณไม้เอามือบังหน่อย นี่เรืองแสงนะ เรืองแสงเลยนะ เห็นไหม เรืองแสง นี่แหละคือของแถม ราคาท้ายคลิปเรามาดูสินค้ากันก่อน ตัวนี้จะเป็น PE 3 ถัก 8 ถัก 8 นะ PE 3 ถัก 8 ตัวนี้คือสินค้าที่แถม กับรอก Komodo เอาพูดง่ายๆ Komodo นี่ละกัน เป็นสายอะไร jigging หน้าดิน แต่รุ่นใหม่จะมีเฉพาะแขนเขาเรียกว่าอะไรแขน jig เท่านั้น
แถวฮันดู
แขน handle นี่ครับ เขียนอย่างนี้เลย power handle นะฮะ เป็นแขนเดี่ยว พูดง่ายๆแขนเดี่ยวไม่ใช่แขนคู่ ถ้ารุ่นก่อนหน้านี้เป็นแขนคู่นะฮะ นี่รุ่นก่อนหน้านี้จะเป็นรูปอย่างนี้ครับ รุ่นก่อนหน้านี้จะเป็นแขนคู่อย่างนี้นะฮะ แต่ตัวเนี้ยที่มาแกะกล่องเลย เปิดมาก็ตามที่เห็นเลย ไม่มีอะไรละ ในกล่องก็หมดแล้วครับ ฟองน้ำใบคู่มือใบ นี่แหละครับ ตามนี้นะ เก็บไป ตัวนี้ที่เอาออกมาคือหมุนซ้ายนะฮะ ตัวนี้คือหมุนซ้ายนะครับ นี่ เดี๋ยวแกะหมุนขวาให้ดูด้วย เดี๋ยวแกะหมุนขวา สายที่แถม อ่ะ มาดูเรื่องของแถมก่อน สายที่แถมเป็น PE 3 นะฮะ เราบอกของแถมตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ ไม่บอกท้ายคลิปแล้วนะ สายที่แถมให้1ม้วนนะฮะ แล้วก็ตัว jig เหยื่อ jig เป็นทรงปลาหมึกออคโตปัสนะครับ ตัวเนี้ยอยู่ที่ 90 กรัม เรืองแสงโคตรโคตรบอกเลย เรืองแสงโคตรโคตรลงน้ำลึกนะ น้ำแรงน้ำลึกนะฮะ เล่น 90 กรัม สว่างโคตรสว่าง นี่บังแสงบังแสงด้านนี้ เห็นไหม บังแสง สว่างนะตัวนี้เรืองแสงจัดๆเลยบอกเลย นะ ดูครับหมุนซ้ายหมุนขวา เดี๋ยวให้คุณไม้ช่วยพูด knob เริ่มจาก knob นะ เป็น EVA นะฮะ
ใช่
EVA หมุนลื่น ดูแขนครับแขนตัวนี้น่าจะเท่าไหร่คุณไม้ลองเอา ตลับมาผมว่าน่าจะประมาณ9เซน10เซนป่ะ
10ไม่ถึง
นะ ดูสิ
ไม่รู้ครับ
ได้เห็นด้านนี้เห็น
อ๋อถึงอยู่ถึง ไม่ถึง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  เราจะว่าเออ
9เซน 8เซน
ว่าเป็ดเส้นครับผมตรงเนี้ย
วัดจากแกนตุ่มนะครับ
ถึงแกน
แกนกลางนะฮะ
ใช่
จนถึงปลายนู่น8เซน
เส้นครับ
นะครับรอบที่ให้มา
แต่ถ้าเราอยากจะยาวกว่าเราก็สามารถเอาเพิ่มได้
อ๋อถ้าอยากได้ยาวก็เกือบ 9เซน
การ จะก้าวครึ่งประมาณก้าวครึ่ง
9ครึ่งเกือบ 10 เซนนะฮะเราก็ขยับความยาวมาได้แล้วแต่ว่าเราจะหมุนระยะยิ่งแคบมันยิ่งใช้รอบถี่นะ ถ้าแขนมันยาวขึ้นเราก็
รอบสูง
รอบก็จะสูงขึ้นนะฮะ เดี๋ยวคุณไม้ยกรอกแป๊บหนึ่งผมจะดูหลังกล่องให้นะฮะ ตัวกล่องนะฮะตัวนี้ระบุมาเลยนะครับเป็นลูกปืน6+1 6+1 นะฮะ1ก็คือการตีกลับใช่ไหมคุณไม้
ใช่ครับ
เกียร์ ระบบเฟืองรอบนะฮะ 6.4 ทั่วไปนี่ประมาณเท่าไหร่รอบต่ำนะรอบ5ตัวนี้จะจิกมัน
รอบเจ็ดรอบเจ็ดรอบหกรอบ
รอบ6รอบ7คุณไม้เขาใช้ชิมาโน่ตัวทัน
ใช่เจ็ด
X ใช่ไหม
ใช่
นั้น
รอบสูงรอบสูง
7.6 ครับ หมุน1รอบเก็บสายได้ 78.7 เซน น้ำหนักอยู่ที่326กรัมนะฮะ น้ำหนักอยู่ที่326กรัม แรงเบรกครับดูนี่ครับตัวนี้นะแรงเบรกได้ถึง11กิโล นะฮะ นี่มาดูหน้าตัดสาย หน้าตัดสาย 0.33 นะนี่นะ ใส่ได้ถึง255เมตรหน้าตัด 0.37 0.37 ได้210เมตรหน้าตัด 0.42 ได้ถึง155เมตร ลองมาดูครับตัว40ปอนด์ ตัวนี้ที่เขาแถมมาให้หน้าตัดอยู่ที่ 0.26 0.26 ไม่มีนะน่าจะใส่ได้ประมาณ2ม้วนกว่า3ม้วน ตัวเนี้ย3ม้วนเลยนะแต่ที่เราแถมให้ก็คือ1ม้วนนะฮะแถมให้1ม้วนกับแถมให้ตัวนี้อีก1อันนะฮะ อ่ะมาดูตัวรอก คุณไม้ช่วยพูดหน่อยตัวรอกมีอะไรพิเศษบ้าง
ก็ตัวนี้ที่มันจะตกหน้าเรียนได้คือมีคลิกเสียงครับ
มีคลิกเสียง
คลิกเสียงครับ
เดี๋ยวผมสลับไมค์ตัวนี้คือให้เขาไปดูดเสียงคุณไม้ดีกว่า แป๊บนึงนะ อ่ะ ดูเฟืองตัวหนอนด้านในนะฮะเป็นโลหะน่าจะเป็นสแตนเลสแล้วมั้ง
น่าจะประมาณน่ะ
เฟืองขับด้านในเป็นสแตนเลสหมดแล้วนะคุณไม้
ลื่น ลื่นใช่แต่รู้สึกว่านี่เป็นเฟือง standard ครับตัวเนี้ยแต่มันไม่ระบุอยู่ในกล่องแล้ว
ตัวนี้ไม่ยังไม่ได้ระบุแต่ตัวนี้เคย
แต่ ก่อนแต่ก ล่องอ่างเก่า
กล่องอันเก่าเขาระบุได้
ระบุ ใช่
ชัดเลยนะฮะ เดี๋ยวต้องให้คุณไม้พูดได้นิดนึง รอบ 6.4 และนี่ที่เห็น ดูครับ
ลื่น
เห็นไหมหมุน
เลื่อนมาก
ลื่นไหมเท่าไหร่นี่ดูคุณไม้เกี่ยไปด้วยอะเกี่ยไปด้วยเห็นไหม
อ่า
ไหลตามเวลาปล่อยสายลงไปตัวนี้มันจะเกี่ยสายวิ่งตามมันทำให้สายจัดระเบียบได้ดีขึ้นใช่ไหมคุณไม้
ใช่ ใช่ ครับใช่ครับ
และเวลาเราตีเหยื่อส่วนมากถ้าตีเหยื่อเราไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่
ใช่แต่ถ้าจิก
ถ้าตีเหยื่อนี่ตัวนี้มันจะมีผลว่าเหมือนส่งสายช้าไปนิดนึงใช่ไหมถ้ามันเขาเรียกว่าอะไรตัวเกี่ยมันวิ่งตามอย่างนี้นะแต่เราไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ส่วนมากเขาจะไปเน้นเรื่องจิก
ครับ ใช่ จิก ใช่
สายประมงสายไต่นี่เขาจะรู้กันดีเลยว่าคอมโมโดรุ่นนี้มันจะ ดีมากเบรกหนักมาก
โอ้ไปมากก็เบา
เบรกเนียน เบรกแน่นแน่นแน่น เบาด้วยนะฮะ นี่ มาดูครับตรงนี้เป็น ทองเหลืองนะ ทองเหลืองนะฮะ มาดูตัวนี้ สวยงาม สวยงาม เดี๋ยวให้ฟังคลิกเสียง เบรกเสียงนะฮะ นี่ สภาพตัวนี้ด้านหลังเขียน นี่แหละครับ Made in เกาหลีนะฮะ ตัวนี้เขียนว่าอะไรอ่ะมาดู ให้ดูชัดๆนะฮะ ลาย 14 ปอนด์ ได้ถึง 230 ยาร์ด
เอาครับเพราะว่า
14 ปอนด์
เราไม่ทำมาไม่เยอะเลย
เยอะนะ 14 ปอนด์นี่ก็ประมาณ210 เมตรนะฮะใส่สายนะ ใส่สายเอ็นนะฮะ โคตรลื่น โคตรลื่น หมุนนี้ได้เลยอ่ะ หมุนนี้ได้เลยอ่ะ เงียบนะเสียงเฟืองเงียบมาก เสียงเฟืองเงียบมากดู มาดูตรงนี้เขียนว่าอะไรอ่ะ Stainless steel gear นะฮะ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ตัว หมุนปรับหน่วงตรงนี้มีคลิกเสียง หมุนแล้วมีแก๊กแก๊ก นี่นะนี่นะ แน่นมาก ตัวนี้แน่นมาก ตัวกด free spool นะถือว่า เนี่ย ลื่นลื่นจริงลื่นจริงบอกเลยว่าลื่นจริง ลื่นจริง กด free spool ยังเบาเลยนะคุณไม้ ถือว่าไม่ได้หนักนะถ้าเทียบกับไอ้นี่ผมใช้ Cardiff ตอนแรกไม่เอา Cardiff ไปฮะ ถ้าเทียบกับ Cardiff อะไอ้แป้นเนี่ยเบากว่าแป้นกดของ Cardiff อีก โคตรลื่นนี่มือเดียวเริ่มหมุนงี้มือเดียว ลื่นจริงครับ โดนแน่ๆเลย โดนแน่ๆเลย เดี๋ยวให้คุณไม้มาเปิดฝาข้างให้ดูดีกว่า การเปิดฝาข้างของรุ่นนี้นะหมุนตรงนี้หมุนตรงนี้ หมุนตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวรอคุณไม้แป๊บเดียว มาละมาพอดีเลย ลองดูฝาข้าง
ฝ้าค้างนะครับ
ใช่ครับหมุนเลย
ดอกดอก เน้นเน้นคันเข้าไปเน้นมาก
แน่นไหมของใหม่มันแน่นน่ะ
เน้นครับเอาไปเลยเอาเลยมาเลยมาเลย
ไหวไหม อ๋อนี่ไงนี่มันมีตัวแฉกนี่
จะไปไหม
เดี๋ยวหาเหรียญหาเหรียญ
เหรียญน่าจะใหญ่ไปนะ เหรียญเข้ามาด้วย
ใหญ่ไปไหม
ต้องเป็น ใหญ่ไปใหญ่ไป
อันนี้ ถอดเปลือกนี่
จะยาวไปแล้วนี่
นี่ได้ไหมครับ
มาเลย
<laughs> ให้ดูกันเห็นนะว่าเราทำกันอย่างนี้เอาให้ดูเลยนะ อยากเห็นฝาข้างแล้วก็หมุนให้ดู
อย่าง
อ๋อมันหมุนยากหน่อย ค่อยๆหมุนนะฮะ เดี๋ยวเป็นรอยคุณไม้ได้ซื้อใช้นะฮะ
น่าจะออนแล้ว
ให้ไม้ทายผมจะเอาตัวนี้หรือว่าผมจะเอาวูฟ
ไป เอาทั้งสองเลย
โอ้
เอาทั้งสองเลย
แน่นอน ดึงจุ๊บบิดไหมต้องบิดออกไหม
ยัง
ให้ดูถึงจะรู้นะฮะ ดึงออกตรงๆไหม
ปิดปิดปิด
บิดขึ้นนะฮะบิดขึ้น เป็นไง
อ๋อมีเม็ดลาด้วยครับ
มีเม็ดลาด้วยนะตัวนี้นะฮะ ดูระบบเปิดมาก็เอาตัวนี้เป็นเฟืองทองเหลืองแล้วคุณไม้ถ้า
ใต้ท้องเรื่องใช่ครับ
ทองเหลืองด้านนี้จะเป็นตัว
อันนี้คลิกเสียงไปได้ครับ
คลิกเสียงเฉยๆนะฮะ
คลิกเสียงเฉยๆครับ
ฝาอันนี้คือถ้วยหน่วงถ้วย
ครับ
อะไรนะ
ถวยเม็ดลาครับ
ถ้วยเม็ดลานะฮะตัวนี้ก็จะเป็นหันมาด้านไฟหน่อยไหม ดูนี่นะ ชัดเลยตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่
ตัวนี้ ไม่เบิดเลย
เราตั้งปกติดีกว่า
สองตัวสวยมากครับ
ที่ติดมานะฮะแต่ปกติจิ๊กเขาก็จะไม่ค่อยตั้งเท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่ต่างเท่าไหร่แต่ถ้าคาร์ดลองต่างก็ตั้งไว้สองก็ได้มันปล่อยลงก็ได้อยู่แล้ว
ก็ ถ้าแคส ถ้าแคสก็ต้องตั้งไว้นะฮะ ตั้งไว้ที่
นะ
2ฝั่งตรงข้ามกันนะฮะ
ใช่แล้ว
1เมตรฝั่งนี้อีก1เมตรอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ นี่นะระบบเขานี่ให้ดูชัดๆเลย เปิดซ้ายขวาถ้าจะเอาแคสด้วย แต่ถ้าใครอยากไปจิ๊กก็
ไม่จำเป็นไม่จำ
หมุนข้างๆอย่างเดียวเลย
ใช่แล้ว
หมุนหน่วงข้างๆอย่างเดียวเลยนะ Komodo SS มีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวา
ครับ
สินค้าเราได้มาน้อยมาก <laughs> คุณมาก็สั่งมาเกือบ15ตัวแต่มันได้มาแค่นี้นะฮะกับของแถมที่ได้มาก็เป็นสาย PE ถัก8 PE 3มาพร้อมกับตัวนี้นะ1ชุดก็นี่เลย1ชุด 1ชุดก็จะมาเซตแค่นี้นะ แค่นี้นะครับจากราคาบอกราคาเลยนะจากราคา
5,500ครับ
5,500 บาท คุณไม้บอกว่า ลดเลยลดสุดๆเลยนะ เหลืออยู่ที่ 4,700 บาท
ครับ
4,700 บาทนะค่าจะส่ง EMS อีก80 บาทนะครับนี่เซตนี้คุณไม้อ่านดิ ถือนี่ดิอ่ะ
นะ
เซตนี้เลย
นี่เลย
1ชิ้น2ชิ้นพร้อมกับตัวรอกนะครับ 4,700 บาทจาก 5,500 บาทนะ ให้ช่วงปีใหม่มีแค่นี้ครับของมีตามนี้เลยกี่ชิ้น1 2 3 4 5 6 6 ตัว
ครับ
ลดเหลือ 4,700 บาท ค่าจัดส่ง 80 บาทมารับเองหน้าร้านก็ได้แค่ 4,700 ถูกไหม
ครับใช่ใช่ทุกครับทุกครับ
คือค่าส่ง EMS ทั่วประเทศนะเราคิดแค่ 80 บาทนะฮะ
ใช่
ใครอยู่เชียงใหม่ก็ตามใครจะอยู่ลำปางใครจะอยู่ภาคไหนก็ช่างนะ ส่งทั่วประเทศ 80 บาท
ครับ
อยู่เชียงใหม่ก็มารับเองได้ครับ สอบถามมาหลายท่านว่าร้านข้ามขอบอยู่ตรงไหน บอกเลยครับ เชียงใหม่เส้นต้นยางสารภีนะ ใกล้แยกกองทรายครับ มีหน้าร้าน มีหน้าร้านแน่นอนคุณดู ไม่ใช่แบบว่าเป็นขายอยู่ที่บ้านนะ ไม่ใช่นะฮะ อันนี้มีร้านนะฮะ หน้าร้านแบบ ก็เล็กๆน้อยๆลูกค้าบอกว่าของน้อยไปหน่อย เราก็พยายามจะหาของเข้ามาเพิ่มอยู่เรื่อยๆนะ แต่เงินมันมีเท่านี้แหละครับ <laughs> ลูกค้าอยากได้อะไรก็ลองสอบถามมาได้นะ ไปละ 4,700 บาท ค่าจัดส่งอีก 80 บาท อยู่กับผม Danny Tyewang พากินพาเที่ยวนะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง นะ คลิปหน้า เจอกันใหม่ นะครับ กับคุณไม้ร้านข้ามขอบ ก็อยู่นี่แหละ สอบถามกันได้ สอบถามคุณไม้ ฟังคุณไม้พูดแล้วก็ไม่เข้าใจมาสอบถามผมต่อได้นะฮะ นี่ไปแล้วครับ ขอบคุณครับที่รับชมแล้วก็ติดตาม